บางครั้งผมก็ลืมใส่อาหารเข้าไปในเครื่องไมโครเวฟแล้วก็เผลอเปิดให้มันทำงาน ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือบางทีเราใส่อาหารแบบแห้งๆ ที่ไม่มีส่วนประกอบของน้ำเข้าไป เครื่องก็อาจจะมีการ spark แบบนี้ได้เช่นกัน คราวนี้ก็ลองมาดูนะครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่เกิดการ spark นี่นะครับก็คือ แผ่นตัวนี้ ที่เขาเรียกกันว่าแผ่นไมก้านะครับ ซึ่งในเครื่องไมโครเวฟทุกเครื่องจะมีแผ่นลักษณะแบบนี้ติดอยู่ในช่อง ตรงนี้นะครับ ที่เป็นช่องรูที่เชื่อมต่อกับตัวแมกนีตรอน เป็นตัวผลิตคลื่นไมโครเวฟ โอเค ก็ดูนะครับว่าเกิดรอยไหม้ อันนี้ก็หลายครั้งอยู่ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาทดลองเปลี่ยนแผ่นไมก้าให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ก็คือแผ่นไมก้าที่เราถอดออกมาจากเครื่อง ที่เกิดการ spark ขึ้นมานะครับ คราวนี้ผมก็ไปสั่งซื้อแผ่นไมก้าใหม่ จาก เว็บออนไลน์ทั่วๆไปนี่นะครับ เพื่อมาตัดเอง โดยในลักษณะอย่างนี้จะมีด้วยกันอยู่2อย่างนะครับ ก็คือ เขาจะมีขายแบบสำเร็จรูปตรงรุ่นเลยก็จะไม่ต้องมาทำการตัดแบบนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ชัวร์นะครับว่าของเราเป็นรุ่นไหนหรืออะไรยังไง ก็สามารถซื้อแผ่นเปล่าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาทำการวัดแล้วก็ตัดกันเองแบบที่ผมกำลังทำอยู่นี้ได้เช่นกัน ก็จะทำการวัด ทาบรอยแล้วก็ขีดตามรูปทรง แผ่นไมก้าเก่าของเรานะครับ โดยแผ่นไมก้านั้นจะไม่มีด้านหน้าด้านหลังนะครับ ทั้งสองด้าน จะใช้ได้เหมือนกันหมด คือคุณสมบัติของแผ่นไมก้าจะทำหน้าที่ในการกันเศษอาหาร หรือไอน้ำเข้าไปยังตัวแมกนีตรอนที่เป็นตัวผลิตคลื่นไมโครเวฟ แล้วอีกหน้าที่หนึ่งก็คือการกันไม่ให้คลื่นไมโครเวฟนะครับกลับเข้าไปยังตัวเครื่องภายในของตู้ไมโครเวฟ จึงทำให้เวลาที่เราไม่ได้นำของใส่เข้าไปในตู้ไมโครเวฟ มันจะเกิดการที่คลื่น สะท้อนกลับเข้าไปยังตัวเครื่องอุปกรณ์ภายในทำให้เกิดความเสียหายกับตัวแมกนีตรอน เพราะคลื่นไมโครเวฟจะทำหน้าที่เข้าไปกระตุ้นโมเลกุลน้ำซึ่งเป็นส่วนประกอบของอาหารทำให้โมเลกุลน้ำเกิดการเคลื่อนที่แล้วก็เสียดสีกันจนเกิดเป็นความร้อนขึ้นมา แต่การที่เราไม่ได้นำอาหารใส่เข้าไปในตู้ไมโครเวฟก็จะทำให้ไม่มีโมเลกุลของน้ำที่จะดูดซับคลื่นไมโครเวฟแล้วก็ไม่มีการหักเหของคลื่นทำให้คลื่นสะท้อนไปมาจนทำให้มันกลับเข้าไปในตัวอุปกรณ์ภายในของเครื่องไมโครเวฟได้จึงจะทำให้เกิดความเสียหายหรือการ spark อย่างที่เห็นนะครับในแผ่นไมก้าแต่ตัวแผ่นไมก้าก็จะช่วย support ในเรื่องนี้ให้ แต่ถ้าแผ่นไมก้าไม่มีลักษณะแบบนี้มันก็จะทำให้ตัวคลื่นย้อนกลับเข้าไปในอุปกรณ์ภายในเครื่อง ซึ่งก็จะทำให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นถ้าแผ่นไมก้าเป็นรูหรือทะลุมันก็จะส่งผลต่อตัวแมกนีตรอนทำให้ตัวแมกนีตรอนเสียหายได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นไมโครเวฟรุ่นใหม่ๆนะครับที่ได้ยินมาเห็นบางรุ่นก็จะสามารถมีวงจรตัดคลื่นไมโครเวฟได้ในขณะที่เราไม่ได้ใส่อาหารเข้าไปในตู้ ซึ่งอันนี้ก็จะปลอดภัยกว่า แล้วก็บางรุ่นเขาก็จะไม่ได้ใช้แผ่นไมก้าแบบนี้แล้วนะครับ จะเป็นแผ่นพลาสติกธรรมดา อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ มันมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนเครื่องของผมเป็นเครื่องค่อนข้างจะเก่ามากนะครับ ก็ยังเป็นรุ่นที่มีแผ่นไมก้ากันไว้ระหว่างตัวช่องอาหารกับตัวแมกนีตรอน ส่วนลักษณะพื้นผิวของแผ่นไมก้านะครับ ลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆกระดาษแข็ง แต่จะมีความเปราะหักง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะงอโค้งหรือตัดมันนะครับ ก็ระวังเรื่องการแตกหักด้วย เพราะว่ามันจะไม่ยืดหยุ่นเท่ากับกระดาษ มันจะมีการแตกได้ง่ายนะครับ นี่นะครับก็ตัดเขี้ยว ออกมาได้ในลักษณะแบบนี้ให้เหมือนต้นฉบับ ส่วนทางฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้ คราวนี้ก็เหลือทางด้านมุมนะครับ ทางด้านมุมถ้ามันเป็นโค้งเราสามารถ ที่จะใช้กรรไกรในการ ตัดโค้งแทงได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาวัดเก็บในส่วนของ การตัดเกินของเขี้ยวอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อ เวลาเรากะนี่เราจะกะเผื่อไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมี ส่วนเกินเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาทาบแล้วก็ ทำการ ตัดใหม่อีกครั้งนะครับ เล็มให้มัน เท่ากันจริงๆเวลาใส่จะได้พอดีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับก็ เลยมา โอเคก็ ดูแล้วก็น่าจะ เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่กันดูนะครับ ก็ใส่ได้พอดีเลยนะครับ คราวนี้ก็ มาทดสอบกันแต่คราวนี้ผมจะไม่ทดสอบโดยการไม่ใส่ของอะไรลงไปในช่องแล้วนะครับแต่จะเป็นการใส่ชามที่มีน้ำแทนเพื่อเป็นการทดสอบว่าใช้งานได้ตามปกติ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบให้ดูว่าเครื่องใช้งานแล้วก็ทำงานได้ตามปกติ ก็เป็นการทดสอบการเปลี่ยนแผ่นไมก้าเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ที่ผมไปดูข้อมูลมา ในกรณีที่เราเปลี่ยนแผ่นไมก้าแล้วก็ยังเกิดการ spark ขึ้น แม้ในขณะที่เราใส่อาหารเข้าไปในตู้แล้วก็ตาม อันนี้อาจจะเกิดจากการที่ตัวแมกนีตรอนเอง มันจะมีในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือการเปลี่ยนหัวในตัวแมกนีตรอนซึ่งจะเป็นหัวตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องไปสั่งจากในเว็บออนไลน์ก็มีขายนะครับ แต่จะต้องเป็นรุ่นที่ตรงกับตัวแมกนีตรอนของเราด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะลำบากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ก็สามารถเปลี่ยนเองได้ แต่คราวนี้ในกรณีของผมนี่หัวแมกนีตรอนไม่ได้เสียนะครับ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้ดู แต่ก็สามารถหาดูในคลิปตาม YouTube ต่างๆได้นะครับ ก็มีช่องที่สอนแล้วก็แนะนำการเปลี่ยนหัวแบบนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ